วิดีโอ ตอกเพลงมาค่ะเตียง ถ่ายวิดีโอ ปะเทอะ ปะเทอะ เพลงมาแซ่ติ เพลงในพลัก ที่ไม่ต้องเพลงริงกะริงกะ
ริงกะริงกะริง
กะริงกะริงกะริง ริงกะริงกะริง กะริงกะริงกะริง ริงกะริงเสือ ถึงในแกถึงไม่รอ ถึงในแกถึงไม่รอ ลาลาลา ลา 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 ไอ้ หอมอยู่ไหมกอดนี่ นึกหอมอยู่ไหมกอด เมียแม่ไว้จะรอ อีดอกคาเตียง เที่ยวติกมุกมา มันไปเที่ยวกมุกเอา อะไรในกมุกมา อะไรในกมุกมานะ นี่ครับ ไปนี่ นี่ ไปนี่ ไปติ เที่ยว เที่ยว เมา เพื่อน อยู่เพื่อน อยู่เนี่ย เดี๋ยวเลย แรงแก แรงแก ไปแต่เลย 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 <laughs> อยู่เนี่ย นี่ แต่มีเลนไปนี่ นี่ ไป เมา <laughs> มาอยู่นั่นแต่เลย เมา อ๋อ เออ อย่า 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 คือพอกินนะ โอ้ ดันยอกกันตา เอาอยู่ดันยอกกันตา คือพอกินอยู่ต่อ
กูถึงไป นี่พาทำมาปะ
แม่บ้านแนมกระเปา กับกึ่งยังแนมกระเปา
กับ ใส่มากับกึ่งแน่ แนมกระเปากับปะนี่ กับ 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 กับ
ป้าแม่น้ำเยอะนะ มากระเปาไปเมา
กับ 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 กับ
มากระเปาไปเมาทำไมคะ
กับโตสกิดนั่งมากระเปานี่
มากระเปากินกะนะ ป้ามากระเปาก็โซกินกะ
อังแน่นเยอะมากระเปา วลังตอน
มากระเปาพลัก ป้าสอดยามมึงบอกมากระเปาพลัก ดับพลัก
อังก็ให้นี่กะตี
<laughs> Mẹ to con hay. Ông không đẹp tao. Mẹ to con đây. To mày. Mua nè như son mày vô. Ôi, phầm mày. Leh. Leh gay kơ wa pek. Nè, mua nè. Ati prai ap. Prau krai đơ̆k dang. Lŭp kơ kong. Krai bu nao. Bu nao, pe chênh chuan. Pe au. Pe ku ki son bani. Ka ngai, ma tu yau na. Mai yau gai. Ma la dai tuk tran, mai yau ai. Mong pai nge, ma la tuk. Mai yu khai pi pai ang khe. Mai bu wi katap. Au mơ̆ng mă kơ prau kơ ta sơngai, kơ mă kơ prau i. Pi ê, ê mơ̆ng ê i khe mơ, mă kơ prau wi jik khe pơng ni. Kơ ta sơngai ni mă kơ prau i. Ê yu i kơ ta sơngai ê. Mă kê ya mă kê. Mă năp đơ kê ni mă sai. Mong pai đơ kê ni.
Ang đơ kê ni.
Mong pai nge.
Đơ kê ni mă phian. Mă tot kơ bau mẹ.
Đơ kê ni mă phian. Ôi, tot kơ bau. Mong pai. Mong pai đơ kê ni, sao nó đi <laughs> ko ya mong mă phian. Mă năp đơ kê ni ê si yơ gang. Ê si kua đu ang ni tau đơ kê na ti. Tu pơ ni yơ gang. Đơ kê na ti tau. Wa năk đơ kê ni mu mă phian đăm yơ. Sabaya. <laughs> Ai sabaya. Đơ kê so dia mu mă phian. Đơ kê mu mă năp. พอละ วันที่ 20
What?
วันที่อะไรวะ
วันที่ผึ่ง
วันที่ 20 เมษายน 2025 แล้ว โอ้ย ไม่คิดว่าเวลาจะไปเร็วมากเลย คือตอน 2012 อะ ณ ตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่า ไอ้อะไรวะ มันจะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งมั้ง The Avengers อะไรเนี่ยแหละ เขาบอกว่ามันจะฉายภาคสุดท้ายอะ ตอนปี 2025 ณ เวลาตอนที่ปี 2012 นะ ตอนนั้นก็คิดในใจว่า โอ้โห มันนานมากเลยนะเว้ย โคตรนานเลยอะ แต่พอมันมาถึงวันนี้แล้วจริงๆอะ ก็มันแป๊บเดียวจริงๆ รู้สึกไม่นาน รู้สึกว่ามันเหมือนแค่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้อะไรเงี้ย เวลาผ่านไปโคตรไวเลย นี่ ปล่อย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อีกระเทียม <laughs>